เป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับที่ฮ่องกงถูกปกครองด้วยหลักการ หนึ่ง ประเทศ สอง ระบบของจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งก็เป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีนับตั้งแต่ที่อังกฤษส่งคืนมาให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ผ่านมา ยี่สิบ ปีครับ เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น นั่นก็คือการเลือกตั้งผู้นำสูงสุดของเกาะฮ่องกงสำหรับตำแหน่งผู้ว่าการเขตปกครองพิเศษฮ่องกงต่อจากนายเหลียงชุนอิงผู้ว่าการคนก่อนที่ประกาศไม่ลงเลือกตั้งเป็นสมัยที่สองนะครับเนื่องจากคะแนนนิยมตกต่ำเหลือเกินสำหรับผู้นำคนใหม่ที่ได้รับเลือกก็คือนางแครีลัมครับเธอคนนี้อายุ ห้าสิบเก้า ปี มีประวัติน่าสนใจครับเธอคนนี้เคยรับราชการมาเป็นเวลานานเกือบ สี่สิบ ปีแล้วถือว่ามีประสบการณ์ยาวนานนะครับและตำแหน่งสูงสุดก่อนหน้าที่จะได้รับเลือกเป็นผู้นำคนปัจจุบันก็คือตำแหน่งเบอร์สองครับนั่นก็คือตำแหน่งรองผู้ว่าการเขตปกครองพิเศษฮ่องกงในสมัยล่าสุดนี่เองก็คือสมัยของนายเหลียงชุนอิง นอกจากนี้ครับในเมื่อ สาม ปีที่แล้วในสมัยการปฏิวัติร่มนะครับที่มีคนรุ่นใหม่มีนักศึกษามหาวิทยาลัยออกมาชุมนุมเรียกร้องการเลือกตั้งที่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเนี่ยนางแครีหล่ำคนนี้ครับก็คือคนที่ออกมาพูดปกป้องระบอบการปกครองปกป้องรัฐบาลฮ่องกงจนกระทั่งหลายคนมองว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นางแครีหล่ำคนนี้แหละครับคือคนโปรดของรัฐบาลปักกิ่งแต่ว่าไม่ใช่คนโปรดของภาคประชาชน ขณะเดียวกันครับถ้าพูดถึงการเลือกตั้งของเกาะฮ่องกงผมต้องอธิบายให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนครับง่ายๆ ระบบการเลือกตั้งของฮ่องกงนั้นประชาชนทั่วไปที่มีอยู่ประมาณ เจ็ด ล้านคนไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงไปเลือกตั้งนะครับแต่ว่าคนที่เข้าไปเลือกตั้งในสภาจริงๆมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนคนเหล่านี้เรียกกันว่าเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งครับมาจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคธุรกิจรวมไปถึงภาคประชาสังคมคนเหล่านี้หลายครั้งถูกมองว่าเกินครึ่งครับได้รับการรับรองมาจากรัฐบาลปักกิ่งว่าจะเป็นไปตามแนวทางที่ทางจีนแผ่นดินใหญ่ต้องการไม่มีการพยายามประกาศตัวออกเป็นเอกราชอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับทั้งหมดนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนประชาชนส่วนใหญ่ก็เลยมองว่าไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยปรากฏว่าในการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ครับ นางแครีลัมเนี่ยได้ไป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียงจากทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนมาใช้สิทธิ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คนหรือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะครับถ้าเทียบกับการเลือกตั้งครั้งก่อนๆนางแครีลัมเนี่ยได้ไป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียงเลขสวยนะฮะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด หกสิบหกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่ได้รองลงมาก็คือคนนี้ครับนายจอห์นจางคนนี้เป็นอดีตรัฐมนตรีคลังได้ไป สามสิบเอ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่ากันกับนางแครีลัมเนี่ยเกินครึ่งนะครับได้ไป สามร้อยหกสิบห้า เสียง ส่วนคนที่สามครับคนนี้เป็นอดีตผู้พิพากษาชื่อว่านายอูก๊วกเฮงคนนี้ได้คะแนนไปแค่ ยี่สิบเอ็ด เสียงเท่านั้นหรือว่า หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ทั้งสามคนนี้สรุปง่ายๆครับนายจอห์นจางคนนี้คือคนที่ฝั่งประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนเพราะอะไรดูได้จากการสำรวจความคิดเห็นก่อนการเลือกตั้งนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาปรากฏว่านายจอห์นจางเนี่ยคนส่วนใหญ่ถึง ห้ สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งนะครับสนับสนุน แต่นางแครีหลำซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่าที่หลายคนกล่าวหาว่าปักกิ่งเนี่ยเป็นคนเลือก ได้ไป ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยกว่ากันเยอะครับขณะที่คนสุดท้ายอู่ก๊วกเหงคนนี้ได้ไป เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตได้นะครับเพราะว่าคนที่ประชาชนอยากให้เป็นผู้นำจริงๆไม่ได้เป็นแต่ว่าเป็นอีกคนหนึ่งแทนก็เหมือนกับที่โจชัววองซึ่งเป็นผู้นำนักศึกษาในการเรียกร้องประชาธิปไตยตั้งแต่การปฏิวัติร่มเมื่อสามปีที่แล้วนะครับบอกไว้ว่าครั้งนี้ไม่ได้เรียกว่า election นะครับหรือว่าการเลือกตั้งแต่เรียกว่า selection หรือว่าเป็นการจัดตั้งเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดของเกาะฮ่องกงก็ถือว่ายังคงอยู่ภายใต้การปกครองการควบคุมของรัฐบาลปักกิ่งอยู่ดีครับ และครับผมพาท่านผู้ชมไปดูนโยบายที่นางแครีลัมเนี่ยหาเสียงเอาไว้กันบ้างว่าเธอจะทำอะไรหลังจากนี้นะครับเธอบอกว่าเธอนั้นจะเลือกคนมาดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญในรัฐบาลไม่ได้มาจากพรรคการเมืองนะครับแต่เลือกจากความสามารถเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นคนที่มาดำรงตำแหน่งเนี่ยอาจจะมาจากคนละพรรคการเมืองกันอาจจะมาจากขั้วตรงข้ามก็ได้ นอกจากนี้ครับเธอบอกว่ารัฐบาลต้องโปร่งใสครับตรวจสอบได้ งบประมาณด้านการศึกษาสำคัญครับต้องปลูกฝังการศึกษาที่ดีให้กับประชาชน ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดเล็กก็ต้องได้รับการช่วยเหลือนะครับโดยจะลดภาษีให้และแน่นอนครับสองหลักการนี้ก็ยังคงอยู่สำหรับหลักการสิทธิมนุษยชนและหลักเสรีภาพสื่อนั่นเองนะครับแต่นอกจากนโยบายที่นางแครีลัมได้หาเสียงเอาไว้แล้วเธอยังคงมีปัญหาอีกมากมายที่รออยู่เบื้องหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาการปฏิรูประบบการเลือกตั้งที่ประชาชนส่วนใหญ่ครับขอเลยว่าไม่เอาได้ไหมพันกว่าคนที่ไปเลือกตั้งผู้นำขอให้ประชาชนเจ็ดล้านคนได้ไหมครับที่เป็นคนไปเลือกผู้นำด้วยตัวเองนอกจากนี้ครับก็มีปัญหาของความสัมพันธ์กับจีนแผ่นดินใหญ่ที่คนฮ่องกงมองว่าหลายครั้งเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลกับการปกครองฮ่องกงมากเกินไป แต่ว่านางแครีหลำนั้นถูกมองว่าเป็นตัวแทนของจีนและมีความสัมพันธ์อันดีกับจีนแบบนี้ก็ต้องถ่วงดุลกันให้ดีนะครับนอกจากนี้ครับก็มีปัญหาของความแตกแยกทางการเมืองนับตั้งแต่การประท้วงเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยคนรุ่นใหม่ครับส่วนใหญ่อยากเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยแต่คนที่สูงอายุขึ้นไปหรือว่ากลุ่มนักธุรกิจอยากจะให้ระบอบการปกครองเนี่ยเป็นอย่างที่เป็นอยู่ นอกจากนี้ครับก็มีปัญหาการกระจายรายได้และก็ราคาที่อยู่อาศัยสองปัญหานี้เกี่ยวเนื่องกันนะครับเพราะว่าจนกระจุกรวยกระจายราคาที่อยู่อาศัยแพงคนจนซื้อไม่ได้มีแต่คนรวยเท่านั้นแหละครับที่ซื้อได้ และนี่แหละครับก็คือหนทางที่รออยู่เบื้องหน้าสำหรับนางแครีลัมผู้ว่าการเขตปกครองพิเศษฮ่องกงที่เป็นผู้หญิงคนแรกที่บอกได้เลยว่าหนทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างแน่นอนครับ